คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่ 24 เมษายนครับ 2567 นะครับผม วันนี้ตรงกับวันพุธครับ วันพุธที่ 24 เมษายนนะครับ วันนี้ครับตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้ วิ่งรูด2ครับผม วิ่งรูด2นะครับ 4 ตัวครับผม 8 5 2 3ครับผม 4 ตัววันนี้ได้ 8 5 2 3 นะครับ ต่อไปเป็น3ตัวกับ2ตัวครับ ก็จะเอา4ตัวเนี่ยนะครับผมมาตัดหน้าตัดหลังครับเป็น3ตัวแล้วก็จะเอา3ตัวไปตัดอีกทีนึงเป็น2ตัวนะครับผม ท่านไหนตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม8 5 2 3ครับ ตัด3ตัวได้8 5 2ครับผม แล้วก็5 2 3ครับผม8 5 2กับ5 2 3นะครับ ทีนี้ก็จะเอา3ตัวไปตัดนะครับผมเป็น2ตัวครับ2ตัวเด่นครับผม วิ่งรูด2ครับ4ตัว8 5 2 3 3ตัว8 5 2กับ5 2 3ตัด2ตัวเด่นได้2 3 2 3ครับผม แล้วก็2 5ครับ เด่นอีกตัว2 8 ต่อไปเป็น2ตัวรองครับผม2ตัวรองก็จะได้3 3ครับผมจะมาจาก2 3ครับก็3 2ตัวนั่นเอง5 5ครับก็จะมาจาก2 5เนาะ5 3ครับผม58นะครับ สุดท้ายเลย88ครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่24 เมษายน 2567 ครับผม วันนี้ครับตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้วิ่งรูด2ครับผม4ตัว8 5 2 3ครับ3ตัว8 5 2กับ5 2 3นะครับ วิ่งรูด2ครับผม4ตัว8 5 2 3กับ3ตัวครับ8 5 2แล้วก็5 2 3ครับผม เด่น2ตัวครับ2 3 2 5 2 8ตัวกลางครับผม3 3 5 5 5 3 5 8แล้วก็8 8ครับผม อีกครั้งนะครับเด่น2ตัวครับผม2 3 2 5 2 8ตัวกลางครับผม3 3 5 5 5 3 5 8แล้วก็8 8ครับผม ก็อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วย ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดนะครับผมมีเข้ามีหลุดก็ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องอาจารย์เย่ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปต่อๆไปครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ